จะให้ทุกคนในออฟฟิศมาจับฉลากหาชุดเพื่อจะถ่ายบัตรพนักงานกันครับ
ว้ายน่ารัก
สบาย เปลี่ยนปะล่ะง่ายเกิน
อันที่เราพูดในห้องว่าถ้าใครได้อันเนี้ยคือซวยสุด
สวัสดีคร
สวัสดีครัับนี่คือรายการ
บ คาบอิสระ คาบอิสระคือเป็นรายการจะหาอะไรทำในออฟฟิศนะครับ
คือเอาง่ายๆคือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของเจ้านายลูกน้องเงินเดือนตำแหน่งโอเคนะรัชนนท์โอเคนะรัชนนท์โอเคนะรัชนนท์ คือวันนี้เราจะมาทำอะไรกันโลด
วันนี้แน่รีบส่งเลยนะ
คือเราเห็นที่อื่นมาอย่างออฟฟิศนู้นออฟฟิศนี้อย่างเงี้ยเขาจะมีห้อยบัตรเข้าออฟฟิศกันเราก็เลยจะมาทำบัตรพนักงานให้กับทุกๆคนในออฟฟิศ
ใช่ แต่ว่าบัตรพนักงานของเราเนี่ยมันจะธรรมดาไม่ได้
คือจะมาใส่สูทผูกไทก็ไม่ใช่พวกเราอยู่แล้ว
ใช่เราเป็น3ยอดกุมารเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้
เดี๋ยว
ใช่ใช่ อ๋อกุมารเงินกุมารทอง3ยอดกุมารอีกบริษัทหนึ่ง
เราก็เลยจะให้ทุกคนในออฟฟิศมาจับฉลากหาชุดเพื่อจะถ่ายบัตรพนักงานกันครับ
ใช่
เราต้องแต่งตัวตามที่จับฉลากได้ตอนนี้ฉลากจะมี20ฉลากฉลากจะเป็นเช่นการ์ตูนแต่งตัวการ์ตูนแต่ง
เช่น เราอาจจะได้แต่งตัวเป็นนักการเมืองสักคนหนึ่งก็ได้
เรา sample คนหนึ่ง
ผมไม่รู้
ทำแล้วได้อะไรอ่ะมันไม่มีแรงจูงใจ
ทำเราได้นี่ผมไปคุยกับรัชชานนท์มาเมื่อกี้
เอาเว้ยเอาเว้ย
รัชชานนท์บอกว่าแบบแต่งตัวโดนใจรัชชานนท์รับไปเลยเงินรางวัลโอ้โหเยอะแยะมากมายครับผม
ใช่ไหมครับ
คุณรายการของพวกคุณ
มีรางวัล
มีรางวัลให้การโหวตเนี่ยจะขึ้นอยู่กับพวกเราแค่2คนเท่านั้น
แน่นอน อ๋อ
ประชาธิปไตยโคตร
ใช่
สุดๆ
เฮ้ยแล้วมีคะแนนจากอะไรถ้ามึงชอบใครในออฟฟิศแบบนี้มึงก็เทให้
เราไปจับฉลากกันเลยดีกว่า
อันนี้รู้จักกันตั้งแต่เรียนเลยป่ะ
ใช่ครับโตแล้ว
สนิทกันมากไหม
สนิทกันมากครับ
แสดงว่าแบบเวลาสะดึมปึมปึมนี่มีไหมคือ
ไปจับฉลากกัน
มันจะต้องสัมภาษณ์กันก่อนนิดนึงเราจะได้รู้จักพิธีกรมากขึ้นเพราะพวกคุณสองคนเป็นพิธีกรแล้วไง
บอก ได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อน
คือ
มันเป็นมุกนะครับ
บอกเขาหรือบอก พี่เคยได้ข่าวว่าเราเคยได้คนคนเดียวกันเลยเหรอ
พี่น้อง
ได้มีเรื่องกันตอนนั้น
ใช่
ใช่ใช่
ก็คือมีศัตรูคนเดียวกัน
ใช่รักกันมากไหมรักกันมากไหม
รักกันครับรักกันครับ
แสดงว่าของกงของแก้มไม่มีปัญหา
โอ้ยสบาย
เอ้ย
ไม่เอาเดี๋ยวเขารู้
มึงก็จะพูดไปดิ
ฝุ่นคือสามารถเลียแก้มอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยเอาเพื่อนเอาเต็มเลย
เป็นการรักกันในออฟฟิศนะฮะตอนแรกเราก็อยู่ช่องอื่นแล้วคุณย้ายมาช่องนี้ทำไมเนี่ย
เกาะคนอื่นดังครับจนเกาะคนอื่นดังครับจน <laughs> คาบอิสระของเราตอนนี้จะอยู่ในช่องของ GUyHaruFalimy นะ เสียเวลาละเสียเวลาละเราไปจับฉลากกันเลยดีกว่า
ใช่
มันด่าใครวะ
เขามีแต่อย่าเสียเวลาเลยครับ
ไป
ไปไป
ไป
เอาหน้านี้แหละ ไอ้
ได้ตัวอะไรพี่ครับ
ได้มาดามมด
อันนี้ เคถามจริง มาเลฟิเซนต์ ง่าย แค่ชุดดำ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะได้เลยป่ะ ด้วยพลังแห่งจันทรา
ได้เซเลอร์มูนจ้ะ
หยิบ react พูดชื่อครับพี่กาย
นี่พอพวกคุณสองคนมาทำรายการนี้นี่มีการจับปงจับไฟ มีกล่องด้วยอ๋อ
ใช่ครับโลบริษัทครับ
ไม่ได้อนุมัติซะด้วยไม่ได้อนุมัติซะด้วย ว้ายน่ารัก ตัวมีเงียนมีเงียนนะฮะ มีเงียน
สบายเปลี่ยนปะล่ะง่ายเกิน ได้เถอะฮะ
หยิบ react พูดชื่อ
สวัสดีค่ะชื่อปริมนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ชื่อตัวละคร
อันที่เราพูดในห้องว่าถ้าใครได้อันเนี้ยคือซวยสุด กองสุด เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยคิดไม่ออกมือ เก่งเลยพา
แต่เก่งอะไรพาไม่มีผมนะ
ง่ายไหมง่ายไหม เขาถอดเสื้อด้วย
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
อยากได้ตัวอะไร
อยากได้ปวก
อู้ได้อยู่ได้อยู่
สบายแล้ว
ไมเคิลแจ็คสัน อะไรอ่ะ โอเคเป็นหางเสื้อค่ะ
ทางขนาดเลยดิ
นางรำ เออได้อยู่แหละรอดูแล้วกัน
อควาแมน
เฮ้ยบอกมึงนะ ตอนนี้คือในออฟฟิศเรามีคนที่ไม่มาอยู่สองคน
นั่นก็คือพี่สาม
กับพี่ทิศ
แต่กูเป็นพี่ทิศให้
ได้เดี๋ยวกูไปของพี่สามให้
โอเคกูเป็นของพี่สามอยู่แล้วกูเป็นของพี่สามอยู่แล้ว
เอาไปไหนมันเหลืออีกสองใบอยู่แล้วล่ะเอาใบนี้แล้วกันงั้นกลัวใบนี้ของพี่สามจะได้เป็นโอ้โหสวยๆอย่างเขาเนี่ยเหมาะมากเลยที่จะเป็นซูโม่ครับ
และของพี่ทิศนั่นก็คือ
โอ้เหมาะกับพี่ทิศอีกแล้ว
เขาเข้าเหมาะกับวงการนี้อยู่แล้ว
ใช่
นั่นก็คือ
ทีโอพัตตาครับ
โอเคแล้วตอนนี้ทุกคนจับกันครบหมดแล้ว
ใช่ทุกคนได้ตัวที่จะแต่งเรียบร้อยแล้วแล้วมาดูกันว่าเราสองคนจะแต่งเป็นอะไร
นี่เราไม่บอกใครมาก่อนเลยไม่บอกใครเลยวันจันทร์จะเป็นวันที่เราแฟนตาซีพวกนี้จะมารวมตัวกันเป็นหนึ่ง
ได้
เอางี้เราไปเจอกันวันจันทร์เลยดีกว่า
ไป
กูถามจริงมันเป็นอย่างนี้จริงวะ
จริง
นายคิดเหมือนฉันไม่บีหนึ่ง
คิดเหมือนนายในบีสอง
วันนี้คือวันที่เราจะถ่ายบัตรออฟฟิศกัน
เราทุกคนแต่งตัวมาเรียบร้อยตามธีมที่เราจับฉลากกันไป
ใช่วันนี้ทุกคนพร้อมหมดแล้วทุกคนรออยู่ข้างนอกหมดแล้ว
เริ่มกับคนแรกเลย
คนแรกของเราที่เราคุยกันไว้คือ เราจะเรียงจากเด็กไปแก่วันนี้
ถูกต้อง
คนแรกเราจะเริ่มจากน้องเฟรมน้องฝึกงานของเราก่อนเลยครับผม
ขอเชิญพบกับน้องเฟรมเลยครับผม
Take your rightful place as king.
Show off. I could have just peed.
วันนี้มาในทีมอะไรน้องเฟรมครับ
อควาแมนครับ
เราจับได้ใช่ไหมวันนั้นใช่ตอนนี้แม่มันลำบากแล้วแม่งเด็ดไม้ถูพื้นแม่มาโอเค
ไปไหนก็ไป
ต่อไปก็คือจะเป็นเด็กฝึกงานของเราอีกคนนึงสุดยอดถือว่าวันนี้สุดยอดไม่ได้มาตัวเปล่ามีไฟตัวเองมาด้วย
น้องโมครับได้โจทย์เป็นอะไรฮะ
เป็นผีนางรำ
ขอเชิญพบกับคนต่อไปได้เลยครับผม
สาวบางโพมันโก้จริงๆอะสาวบางโพมันโก้จริงๆอะ
ปากไม่เอาปากโอ้โห
แอบเล่นโทรศัพท์ลางานเหรอ
บอกแล้วเดี๋ยวเจ้านายรู้เป็นไงล่ะมีสองเป็นไงคนนี้
ถือว่าสุดยอดนะครับพี่หนึ่ง
แต่งเหมือนอยู่นะ
เงินรางวัลมี300รู้ยังเนี่ย
ไม่คุ้มมากรู้สึกว่าเหมือนสานฝันให้ตัวเองในตอนเด็กที่อยากเป็นแดนเซอร์ประจำโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปากเป็น ใจเรารักอยู่ใช่ไหมแดนเซอร์
ใช่ค่ะหนูชอบเป็นโคโยตี้
ไม่เชื่อสมมติว่าไอ้โล่เป็นเสา
1 2 3 1 2 3 2 3
พบกับคนต่อไปเลย พร้อมนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับคนนี้
ทีมของเรานะครับได้เป็นไมเคิล
ไมเคิลตัง
สาวบาโพนะโก้เป้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เพิ่งลำ
เดี๋ยวเพิ่งเขาลำเนี่ยเหรอพี่
อ๋อท่านเปา
มันมาอยู่เมืองไทยมานานก็เลยพอลำเป็นครับ
ตอบละ
ถ่าย TikTok ให้พี่เก่งนะคะ
ได้ครับได้ครับพี่เก่งครับ
พี่ใช่เหรอ โอ้พอแล้วค่ะโอ้ยพอแล้วค่ะ
ครับเก่งได้เจอตัวเป็นๆก็ดีแหละ
พี่เก่งครับพี่เก่งอายไหมครับผม
อายมากอายมาก
ไหนพี่เก่งทำท่านี้ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
พี่เก่งครับพี่เก่งต้องถอดเสื้อเหมือนเขาด้วย
แค่ถอดอยู่หัวนมชมพู
ชนชนชนเดินตรงเดินตรงเดินตรงตรงตรงเดิน
โชว์ความสามารถหนะครับ
ขาด้วยเหยียบด้วยค่ะ
หน้ากากกองชุด
เป๊ะเลยคุณคุณ
เอาจริงตอนนี้กูทึ่งมากเลย
ตอนที่เขาได้เนี่ยคือผมยังคิดอยู่เลยว่าเขาจะแต่งมายังไงครับผมมีอะไรจะพูดกับคณะกรรมการไหมฮะ
ชุดนี้นะคะสูงนะคะ
คนนี้จีวะผมชื่อซิโนเวจีจงเข็มซีซั่นต่อไปเลือกผมนะครับไปครึ่งสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นซูโม่ นะครับ
โอนิจิวะ
เอาจริงว่าเขามีชื่อไทยชื่อหนึ่งไหม
ชื่ออะไร
บุโกะ
บุโกะจั
โอ้ไซโยนาระ
เฮ้ย ยังไงนะประเทศไทยมีโควิดเหรออะไรนะยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเหรอไม่ได้แล้วต้องช่วยแล้ว ตัวแทนแห่งดวงจันทร์ลงทันแกเองตายเถอะโควิด
เป็นไงบ้างปีหนึ่ง
โอ้สุดยอดเลยครับปีสองพี่
กู
พี่ถ้าสมมติว่าลูกค้าเห็นเงี้ยพี่เป็น AE เขาน่าจะชอบใช่ไหม
เขาจะต้องภูมิใจเราคือบริษัท content creator อันดับหนึ่งในย่านสายไหมสายไหมสายไหมโอ้ยพลังแห่งจันทราลูกค้าจงมา มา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 เลย
เล่นเหมือนอยู่นะเราเมื่อกี้
นี่มีซิกแพคเลยนะเราซิกแพคไปขึ้น
ฉันชื่อสปอนบ๊อบสวัสดีทุกคน
อันนี้ใครทำให้พี่หรอ
ฉันทำตั้งแต่เมื่อวาน
keep character ตอนออกมาลูกๆว่า
ทุกคนดูออกหมดเลยว่าฉันคือสปอนบ๊อบ แต่ว่าเธออย่าเพิ่งตกใจไปเพื่อนฉันเนี่ยนะที่เป็นการ์ตูนเหมือนกันนะเหมือนยิ่งกว่าฉันอีก
ให้กูทำอะไรเนี่ยให้กูทำอะไรเนี่ย พอแล้วมั้ง
ขยันทำซะด้วยไม่ใช่หรอ
ลูกชอบไหมตอนนี้เห็นพี่ใส่แล้วเป็นไง อุ้ยพูดดีมากครับพี่เมื่อกี้เพื่อไม่การเสียเวลาครับเดี๋ยวเชิญเข้าคนต่อไปเลยครับผม
เวลายิ้มคือแย่มาก
I'm Maleficent from มัวมัว
เป่ากีล่าสัตว์เป่ากีล่าสัตว์ ว่า
พี่ทำเองเลยป่ะเนี่ย
ทำเองเลยครับ
โอ้โมโมโมเห็นไปร้านหนูอยู่เลย
คลีโอพัตราเป็นพระราชินีแห่งประเทศอียิปต์และประเทศอียิปต์เนี่ยแห้งแล้งมากเลยช่วงนี้คลีโอพัตราก็เลยเดินทางหารับจ้างจุดบั้งไฟ พอรู้ว่าจับได้ชุดนี้ปุ๊บ search ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ80,000คิดแล้วคิดอีกยิ่งกลัวลูกชายดูอยู่ที่บ้าน
แล้วทำไมอะลูกชายเห็นไม่ภูมิใจเหรอ
เดี๋ยวลูกชายขอชุดเดี๋ยวลูกชายขอชุด
ล่าสุดลูกชายขอเสื้อนี่
มันเท่มาก
แมนมาก
แมนมากเฮ้ยดีใจดีใจอุ้ยลูกชายเอาไปแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อส่งให้
ส่งก็เลยส่ง
ไปปุ๊บลูกชายไปให้แฟนลูกชายไปให้แฟน
แล้วต่อไปก็จะเป็นคนสุดท้ายของออฟฟิศเราแล้ว
รอนานมากต้องขอบคุณสปอนเซอร์สมใจเซนมูลแน่นมาก ต้องเปิดประทุนผม
จำลองภาพตัวเองกำลังขับรถอยู่สี่แยกไฟแดงใหญ่
สบตาคนเดียวคือพนักงานรับเงินทางด่วน
ก็คือเราได้คัดเลือกกันมาแล้ว3 คน
3 คนที่จะมาเข้ารับรางวัลที่1ที่2ที่3โดยที่1เนี่ยก็ได้เงินรางวัลเท่าไหร่คุณโลก
โอ้ย 1,500 เราได้จาก
มินเนี่ยนแล้วก็สปอนบ็อก
ทางบริษัทเรามีงบเยอะมาก
ใช่
ให้ต้อง 1,500
ใช่ที่2ได้เท่าไหร่
ที่2ได้800
3
500 บาทใครใครก็อยากได้นะฮะใครใครก็อยากได้นะฮะ
เป็น finalist เป็นผู้คัดเลือก3คนสุดท้ายที่ได้รับรางวัล3รางวัลนี้คนแรกได้แก่ ซูโม่ และคนที่2ที่จะเข้ามาลุ้นรางวัลนั่นก็คือ มาดามมดครับ และคนสุดท้ายที่จะเข้ามาลุ้นรางวัลนั่นก็คือ ด้วยพลังแห่งจันทราจะลงทัน
เซเลอร์มูนไข่ใหญ่
ใช้เกณฑ์อะไรนะ
เกณฑ์ก็คือ character ที่เหมาะสมและก็ตรงโจทย์ครับผมและผู้ที่จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2และได้รับเงินรางวัล500 บาทได้แก่
ซูโม่ครับผม
ไปก็ไล่งงมากเลยว่าใช้ยังไงหมดอะไรบ้าง
อะไรต่อไป
รางวัลต่อไปเราข้ามเราไปประกาศที่1เลยดีกว่า มาดามมดครับถ้าสมมติว่ามาดามมดได้ที่1มาดามมดจะเอาเงินรางวัลไปทำอะไรครับ
คิดว่าน่าจะซื้อ Counterpain อย่างที่สองก็อาจจะแบ่งปันค่าน้ำแข็งให้ซูโม่ด้วย ที่เหลือก็อาจจะเป็นหมูกระทะสักชุดนึง
ไม่ซื้อถั่ว
ดูกินลำบาก
ไม่ซื้อ สั่งถั่วจากนี่นะประเทศอียิปต์
สมมติว่าเซเลอร์มูนได้เงินรางวัลที่1เนี่ย 1,500 บาทเซเลอร์มูนจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็จะขอแบ่งเป็น3ส่วนนะคะส่วนแรกเป็นแบบให้กับบุพการีนะคะส่วนที่2ก็จะเป็นทุนการศึกษานะคะส่วนที่3ก็คือจะคืนสู่สังคม
นี่ยังเรียนอยู่อีกเหรอครับ
และรางวัลชนะเลิศได้แก่
เซเลอร์มูน
ดีใจมากเลย
ร้องไห้เลยเหรอร้องไห้เลยเหรอ
คอนเทนต์ที่รอมานานมาก คือดีใจตั้งแต่จับฉลากแล้วให้ทุกคนได้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะคะคือแบบ
1,500เองนะ
ส่วนรางวัลที่2 800 บาท
ก็เลยไปตกเป็นของมาดาม
ก็ดีใจแล้วก็วันนี้ก็จะไป ราชดำเนิน
เฮ้ย
ซื้อเคาน์เตอร์เพย์
สำหรับนะฮะคาบอิสระครับ EP นี้เป็น EP แรกเลยครับที่ลงช่องกายฮารุนะครับผม
เป็น EP บัตรพนักงานออฟฟิศแล้วก็จะได้เห็นความสนุกสนานของออฟฟิศเราว่าวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ใช่ ใช่ครับ
มีความคิดสร้างสรรค์ยังไงกันบ้าง
ที่สำคัญนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
และกด subscribe ให้กับพวกเราด้วยคาบอิสระนะครับ
ใช่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับทุกๆคนนะ ที่แต่งตัวมาในวันนี้มินเนี่ยน
มินเนี่ยบอกว่าทุกคนจะได้เงินรางวัลคนละ500 บาท เรื่องจริงเหรอวะ
จริงจริงจริง
หยุดงานไปอีก3 เดือน